เธออดีตภรรยาออยธนา โพสต์รูปคู่ทิมพิธา เจอเอมี่ช็อตฟีลแรงกลางไอจี ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกร่วมกันสำหรับออยธนา และอดีตภรรยาเธอรวลีทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของแก้วตาดวงใจคนเดียวอย่างน้องรีนา ซึ่งทั้งคู่ได้สลับแบ่งวันกันดูแล แต่ส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณแม่เป็นหลัก ล่าสุดทางด้านเธอรวลี อดีตภรรยาออยธนา โพสต์รูปภาพคู่กับทิมพิธาหลังบังเอิญได้เจอกัน พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ และได้มีการแท็กไปที่อินสตาแกรมทิมพิธา แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านเพื่อนสนิทของเธอรวลี อย่างเอมี่กลิ่นประทุม คอมเมนต์ช็อตฟีลเอาไว้ว่า เขามองคนถ่าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ